สาวคิดน,น้ำหลูกน้ำผัวผู้อื่นกับพ้องกันเอออหรีเี่อยางอยู่น้ำผัวกับคืนดิอ,อห็นมบอพจนจังเอิญมโนกรรมอ,อ่จุดเริ่มต้นคือมโนกรรมทุกกายกรรมวจีกรรมเกิดจากมโนกรรมก่อนจุดเหตุมันอยู่มโนกรรมอยู่น้ำา้างคืด นอนอยู่ลำผัวยังจูงแขนไปก็บคืดพ่อผู้เบาทิผู้ชายก็บคืดพ่อผู้สาวน่แหละบันทึกอ่าบันทึเฮ็ดจังไรแล้วบัะเนี่ยอะอ่าเฮ็ดไซสสิบยู่ได้แล้วมันก็คือดอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อย่างนี้นั่นมีนี่ไปเรื่อยแล้วอ่ออ่าเห็นบอกอ่าเท่าเราก็คือดอยากหาให้หลานแล้วบัะเนี่ย,ยพ้นเอิ้อว่า อ,อ่านตำราเล่มใดนะอ่านตำราเล่มใดสิ่งที่อ่านยากที่กว่าหนังสือเล่มใดๆเน,นอ่าเล่มไหนๆก็คือใจคนหรือใจตัวเองนี่แหละนะอ่านยากที่สุดนะ,นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจากใจเขาทั้งหมดนั่นแหละนะที่จังไดเราบอกเนี่ยจังสิ่ฟื้ใจอยู่ขวางนี้ฮะสิปล่อยตามใจคันคัดใจบรรทุกเนี่วะเนี่ยคุว่าอยากทุกข์การปฏิบัติเนี่ยต้องเห็นบ่มันคัดใจเนี่ยมันเคยเที่ยวกับบ่อยมันเที่ยวเห็นบ่อ่ามันเคยกอดไม่ยิ่งงบ่ามันกอดมันเหอะมันมันทุกข์กวะเจ้าว่า ัดใจอย่าองเล้ว่า,เ,วาวเนี่ยมาบวชนี่มาฝึกปฏิบัติเนี่ยแต่ว่าพวกห้องฝนมอยากคัดใจก็ทุกแล้วไหลตามมันเนี่ยผู้ฝึกจิตใจผู้อบรมจิตเอ็มอบรมจิตอบอบหมายถึงข้างนอกล้มหมายถึงข้างในอบรมทั้งอบทั้งล้มมันบ่เนี่ยเห็นบอกมันก็ทุกเสแลดินสะละใจคนเคยเที่ยวคนเคยสินเนี่ยเห็นว่า่ะ มันก็เลยทุกก็เลยเข้าหาทุกได้ปะเนี่ยเห็นเหตุของใจมันดิ่นมันล้นมันอยากออกไปอ่าฮะเห็นว่าล่ะอ่าขนไดยินเสียงรดนีก็อยากฟอนซะแล้วสะเก้าเห็นว่าล่ะบันฑิตบอให้มันฟอนมันเห็นบ่มันมาเป็นรับปรมดาได้ไปในไงบัเนี่ยวันเนี้ยฮะเห็นว่าล่ะ ยิ่งหลวงตาเนี่ยแห้งเป็นคนบม่ได้ว่าแล้วเป้าหมายมีไปเสียบแท่งแล้วตะกี้ก็เลยเห็นว่าล่ะเห็นว่าได้แล้วตัวแม่ริวใส่รถบักเต็รไงเอ็งบอกฟังไผ่ได้บัณน,นิตตะกี้นะเพื่นว่าหู่จักจะผู้อื่นหังมหูจักจะของจกเสือไม่เคยเรียนรู้เลยเราพยายามอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ แต่ไม่เคยอธิบายให้ตัวเองเข้าใจได้เลยเราถึงออกอยู่จากข้างนอกเรียกว่าสมุทยัยพยายามจะไปสอนคนอื่นแนะนำคนอื่นนะ่นอืน่นสาวไม่ห่างขายาสเสนีเป็นยังจังววาโบราณพนว่าสาวไม่ห่างขายาสนีเพราว่าจะของกันยังป่ายอยู่เพรยังจะไปเฮสเนีขายมูอยหนังผิษตำลาฝึกตัวเองดีแล้วค่อยฝึกคนอื่นพนว่าแม่นวาล่ะเออ แต่กวางเมาเราอยู่กันข้าก็จะไม่สอนมวยเลิกเราของท่านหลวงพ่อโมเมนแนวล่ะฮะบวชบวเนี่ยเพื่อนว่ามันโอ๊ยโมเมนแ์เนี่ยไงเด้อ่ะเพื่อนว่ามาฝึกตนเพื่อออกจากนิสัยเดิมภาวนาแปลว่าพัฒนาพัฒนานิสัยพัฒนาเพืพ่อเอื้นแก้กรรมกรรมคือแก้พฤติกรรมยาของ เอเกรรมคือการกระทำใช่ไหมกรรมะเนี่ยแปลว่าการกระทำเรามาแก้พฤติกรรมตัวเองมาฝึกตนเห็นไหมมาแก้ตัวเองไม่ดีก็ทําให้มันดีขึ้นให้มันเจริญขึ้นนี่เห็นไหมอ่านะหลวงตาพูดตลอดอ่าหลวงตาเกิดอยู่บ้านจุมจังเป็นครอบครัวที่ยากจนที่สุดในในตาบลน,นั้น หลวงตาพูดอวดอยู่ตลอดว่าหลวงตาเน,นี่จนที่สุดนะจนที่สุดความอดอยากนะ,ะความหิวโหยการถูกดูถูกเยาะยามมีหมดในตัวคนคนเดียวตั้งแต่เล็ก่าออ,อการถูกดูหมิน่นดูถูกเนี่ยโอ,อ้โหด้สายตาด้วยคำพูดต่างๆนานามีครบหมดมันก็เลยเป็นภูมิคุ้มกัน มันก็เลยแก่งกว่าคนทั่วไปเห็นไหมเรากับเป็นคนที่โชคดีเราเลยอวดแต่เรื่องไม่มีความจนของเราฮะอ่าเรามีดีจะอวดนะอวดความจนนี่แหละ <S <S จริงไหมล่ะเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนกับเพื่อนเขาจริงไหมอ่าลุงตาก็เลยไม่ได้เป็นครูและเลยไม่ได้เป็นนี้นะอ่านะ,ะจริงไหมล่ะ วหลังเลยอ่า <laughs> เห็นไหมโอ้โชคดีมากเลยที่ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ล่ะอ่ะาอ่าลุงกาก็เลยอ่าพ่อแม่ก็ไม่มีสมบัตินะเพราะไม่มีไม่มีสมบัติย้ายไปอยู่พนทองเนี่ยแม้จะที่ปลูกบ้านเนี่ยปลูกเฮือนเนี่ยก็ไปอาศัยให้บ้านพระเจ้าปลูกอ่าหาแป้นปีก ฟ้าคแคบตองมุ่งหยาขึ้นกันตอนนั้นหลวงตาก็อายุกำลังเป็นเบาบ่าเนี่ยเป็นบบาอายุประมาณยี่สบอ็อ่าอ่าโดยบุญวาสนาจังไรบุญนี่เกิดมาหนาา้าตาดี <c oughs> แม่นี้ดีได้ใครก็บ,บ้านก็เมืองเขาว่านอ่อเอาในบ้านนอกสมัยก่นอนเนาะอ่าก็เป็นที่หมายปองของตัวแม่วัน,น,วน,วนต่อใชหมู่บ้านอะเราบัดกนบริเวณเวียกว่ะเนี่ย มันก็เลยบอกใครไปตากแดดตากล้มคือเขาได้บข้านวันหรอเขาว่าข้านอ่ะบาืกี้ข้านมันก็ต้องแต่งตัวดนีได้วันอ่ะแปลว่าล่ะอ่าอ้าก็ไปมองว่ามันก็บบอมเป็นขี้ข้านเขาไปเบิ่งแล้วว่าพ่อแม่ก็เฮตจะให้จะหน้าเฮตหัวใจสวนก็ยากจนเป็นหนีเท่าก็บสอยอยู่เขาก็เลยว่าเขาจีเฮจังไหรสันเเป็นนางมองก็เจ้าอ่ะ ที่เฮ็ดจังไรล่ะสิ่หาเฮ็ดแบบไดสิก็เลยเบิง่งอ่ะก็หลายอย่างร่วมกันก็เลยเริ่มมีความคิดหาหาเงินอ่ะอ่าจุดขายอ่าจนอายุสามสิบสามสิบก็เริ่มมีมือมีตีนขึ้นว่าป่านเทาเอิญมีมือมีตีนอะ อยากอยากมีหน้าก็ซื้อหน้าบาเลยอยากมีบ้านก็ซื้อบ้านเฮ็ดบ mm ้านเฮ็ดไยหลังก็มูพ่อมอยากได้รถซื้อรถบาเ่ยซื้อกันสดพร้อมไล้ว่เนี่ยซื้อเทเลสีขั้นพร้อมมันก็นได้บาเลยเนี่ยมา mm hmm. เริ่มเริ่มเริ่ม,ม,มหาเงินเลยนะว่าจะเป็นต้องไปตากแดดหลวงตาย,ยังว่าเอา่อมือเศร้านี่กับคู่ไหลโรงเรียนมามาก็เลยคุยกับคู่ว่าพวกเงาคิดแบบไหนคิดเดิมเดิมคิดเดิมเดิม ต้องเรียนหนังส like <laughs> like, so like ือต้องเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะว่าชีวิตอ่ามันสิมันคงอ่ายิ่งได้เป็นพ่ออ่อแห่งดีเผื่อว่าแห่งนี่หลายก็พ่ออ่อนี่ยืมนี่หลายก็ลุงห้องพ่อแล้อ่าบ่พ้นบ่คืดตอนนั้นเลยไม่บ่ละแต่ว่าระบบการการการความคิดเนี่ยความคิดมุมมองมันต่างกันมันบ่จำเป็นอ่าฮะลงจากกับมองว่าชีวิตของคนเนี่ย มันบ่งป็นว่าพ่อแม่แบ่งที่ห้ยิบไรกับจิเฮตานาเฮตสวนว่าได้บอกเลี้ยงปลาว่าได้บอกที่ซิบไรเนี่ยหรือจะเป็นต้องเฮตานาอย่างเดียวไม่บลา,า,า,าเก็บกเกี่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์ โดยจนทุนท่นหอาบะมี่หอบกันเลยบะมี่มองสิลมละลายนะก็เป็นให้โลกับสามแจ่มตั้มก็หันบาได้อะนะนอกจากกินทูบทูบสิเม็ดนึงก่อนเนาะมันก็ต้องสร้างขึ้นมาได้บ่เนี่ยห็นบ่สร้างขึ้นมาได้จนมีม,มีมีคุณแอลแหละอ่าอ่บอ่เป็นนี่หลวงมิตรลุงนีบ่เนี่ยคนมายืมเงินไอนะ้บ่กับจาระปัด้วยบ่เนี่ยลูกมไม่ยืดติวฮะไอ้บ่ กั Dante, บสร้างบ้านเงินสดซื้อที่ปลูกบ้านหลังงามไอแม่ขับรถเก่งตัวท็อปอะเอวะสมัยก่อนเ well นี่ยบ้านมี UBC ีได้สกิจักิจ UBC ีติดแออไหนเห็นบอกก็เฮ็ดได้คือการเห็นบอกสร้างฐานะขึ้นมาได้คือการ เขาก็เลยว่าบางทีเนี่ยเขามองในแงม่มุมเดียวหลายเขามองมองหลายมิติเอ๊ะฮะทีะ่จริงคุณคามอะไนโตกของเขามันมีอยู่ทุกคนแต่เขาเหยียบย้มตัวของเกินไปเขามั่ว่น้อยอก้อยใจเหยยบยําตัวเองไม่มีมกำลังใจให้ตัวเอง่อะเออห็นบ่เห็ุกไหนยังมาบวชปะเนี่ย ย้อนเห็นความเปลี่ยนแปลงความบทเทียงความบ่แน่นอนของชีวิตนะลุงจานี่มีภรรยาหลายคนเป็นนางงามอ่าเป็นน้องนางสาวไทยร้องดำหนึ่งพร้อมเป็นนางงามเมืองแพร่ก็มีมเห็นบอ่อ่ะ,อะ ในแตในฐานะของภรรยาก็เป็นคนที่มีอันจะกินเห็นบ่กกับมองเห็นว่าตัวเองมันบ่มเป็นชีวิตของเขาเลยกับมองเห็นว่าสิ่งอเมื่อก่อนเราก็ยังมีเงินพอมีเงินแล้วคิดว่ามันจะมาทดแทนความอันนั้นมันก็ไม่ใช่ด้วยชีวิตที่เราเป็นเด็กลำบากมาแต่เล็กมั้งเราก็เลยเป็นคนที่สังเกตตัวเอง หลวงตาอาจจะไม่ไเรียนหนังสือแต่หลวงตาเป็นคนที่อ่านหนังสือมากกว่าพวกครูอีกจนไม่มีหนังสือให้อ่านหรอกหนังสือในห้องสมุดในอำเภอในจังหวัดอ่านหนังสือทุกชนิดที่มีเป็นตัวหนังสือก็เลยเรียนรู้มุมมองก็เลยแตกต่างจากเด็กคนอื่นคนคนอื่นในชีวิตหลวงตาก็เลยอยากบวชเห็นไหม อยากบวชเพาเห็นความไม่แน่นอนเห็นความเปลี่ยนแปลงตอนเราจนกับตอนเรามีอเมื่อก่อนเนี่ยเราไปอยู่ตรงไหนในป่าในเขาในไร่ในในาเดินกลางคืนคนเดียวก็ได้พอมีตังเราไปไม่ได้จะไปนั่งกินข้างถนนก็ไม่ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้เห็นไหมด้วยความไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยเราเลยว่าไม่ใช่ชีวิตเราแล้ว ชีวิตเราไม่ได้อิสระไม่ได้แน่นอนเลยก็เลยคิดอยากบวชอยากหาทางออกให้ตัวเองเพระพะพุทธเจ้าว,ว่ามีทางอยู่ก่อนจะได้บวชก็ยากนะทีเนี้ยเพราะเราสิ่งที่เราสร้างไว้มันเยอะอยู่พอสมควรโดยเฉพาะไปลงทุนกับหลายๆอย่างไว้ลงทุนไปเยอะเหมือนกันแล้วจะทิ้งมาไม่มีคนต่อนี่คือจุด ที่เราจะออกมามันก็ายากลุงตาเป็นเจ้าของร้านลุงศิลป์อยู่อำเภอหางดลงจังหวัดเชียงใหม่เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอนะเนี่ยเจ้าของร้านลุงศิลป์อ่านะอ่าใช่นะแล้วก็ทำเต็นท์รถด้วยขายรถด,ด้วยเอ,อเห็นไหมหลายอย่างทำลงทุนไปเยอะสต่ที่ตัวเองอยากบวชจะทำยังไงอ่า ก็ไม่มีคนสารต่อในธุรกิจของเรางานของเราในเวลาสามปีสี่ปีที่อยากบวชเนี่ยเห็นไหมวันหนึ่งเขาพอดีตัดสินใจทิ้งทั้งหมดเลยทิ้งเลยถ้าเราไม่ทิ้งเราไม่ได้บวชแน่นอนทุกคนก็ทัดทาน ทุกคนก็ห้ามโดยเฉพาะแม่เราญาติเราน้องเราบอกว่าทุกคนก็อยากเดินมาถึงจุดเราแต่ทำไมเราต้องทิ้งนี่คือความไม่เข้าใจของเขาทุกคนพี่น้องเราก็คิดว่ารู้จักเราที่จริงเขาไม่ได้รู้จักเราเลยเราก็เลยตัดสินใจทิ้ง,งไม่เอา เราก็บอกว่าเราทําหน้าที่ของพี่พอสมควรเพราะเราเป็นพี่คนโตเราทําหน้าที่ของลูกได้พอสมควรแล้วล่ะเราทําหน้าที่ของสามีได้พอสมควรเราอยากทําหน้าที่ของเราบั่งคือบวชเขาก็เลยทัดทานเราไม่ได้เราก็เลยต้องได้บวชอะนะพอบวชมาเราก็คุยกับอาจารย์ ที่วัดที่เราไปบวชว่าภายในสามปีเนี่ยเราจะขอทําความเพียรอยู่บนเขานะอ่าถ้าวันไหนเราลงไม่ไม่มาลงมาฉันข้าวก็สแสดงว่าไม่มาบิณฑบาตแสดงว่าเราไม่ฉันเราก็ตกลงกับท่านภายในสามปีอ่ะหลวงตาก็เลยท่านรับได้หลวงตาก็เลยบวชวัดนั้นก็สามปีก็ขึ้นไปอยู่บนยอดเขาคนเดียวคือหลวงตาไปสร้างกุฏิไว้ก่อนก่อนจะบวชนะ ไปสร้างกุฏิไว้โด้วยเย,ยทำแล้วเคยไปแล้วเนี่ยไปถ่ายรูปก็ไปสร้างกุฏิไว้บนเขาก็ขึ้นไปอยู่ก็ไปอยู่บนเขานั้นคนเดียวก็ทําความเพียรสองสามวันลงมากินข้าวหน,หนึ่งอย่างเงี้ยนะอดเช้าวภายในสามสี่หเดือนเนี่ย น้ำหนักแปดกิโลเหลืออยู่42่กิโลอดข้าวนะโดยต่อสู้กับความใจตัวเองที่ดิ้นลนเนี่ยแหละนะจนวันนะี้มองเห็นไอ้แก้วความคิดเนี่ยมันพยายามหลอกลวงตัวของมันเองนะอย่าลืมนะตอนหลวงตาเขาบวชเขาว่าหลวงตาบวชไม่ได้ถึงเดือนหรอก เพราะหลวงตาติดสุขติดสบายนะคนเห็นไหมหลวงตาบอกว่ากูเป็นคนจนมาก่อนกูเคยนอนข้างถนนมาก่อนเขาไม่เคยเห็นหรอกฮะเราก็เลยได้เปรียบเพราะเราคิดว่าเราเป็นศูนย์เราไม่มีอะไรอยู่แล้วเป็นต้นทุนเกิดมาก็เลยมุ่งมั่นต่อธรรมะฝึกตนจน อดจ,จนจนจนผอมหมดจนต้องหิ้วปีกลงจากเขานะหลงวงตจานีคือผอมมากอะอะเดินเนี่ยมันไม่มีแรงเจนเขาไป,ไปเอาปีกหามลงมาจากเขาเห็นไหมนันชีวิตของการบวชคือเราเป็นคนที่มุ่งมั่นพอสมควรที่อยากออ,อ,อกจากทุกตัวนี้ออกจากความมีความเป็นตัวนี้ เห็นไ,ไหมมันก็เลยสวนโลกเนี่ยที่พูดในฝั่งคือทำมันเลยสวนโลกโลกก็อยากหามียศมีศักดิ์มีสมบัติแต่เราอยากออกจากพวกสิ่งพวกนี้เห็นไ,ไหมเรามีบ้านหลังใหญ่เราก็ทิ้ง มีเมียส,สวยๆเราก็ทิ้งเหอเออในสิ่งที่คนอยากได้เห,ห,หรอฮะนี่คือความความอ่าฮะมันส่วนโลกจริงๆ,ๆมันเลยไม่มีคนส่วนมากทางโลกเขาก็จะบอกเป็นไปไม่ได้นี่คือมาตรฐานของเขาเขาก็คิดว่าเขารู้จักเราไงมันเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ นั่นคือสิ่งที่มันแตกต่างกันหลงตาถึงว่าทํามกับโลกมันสวนทางกันคือสวนกระแสเหมือนกับปลาทวนกระแสน้ำเพราะสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเหมือนกับคนแก่อย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็เคยเป็นเด็กไม่ใช่เหรอพวกเราพยายามจะทำความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับชีวิตจนลืมไปว่าชีวิตไม่ได้มั่นคงเลยไม่รู้จะดับวันไหนตายวันไหนจริงไหม อ,อ,อพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงหรือไม่จริงนั่นแหละแต่พวกเราก็หลงเพลินอยู่ในความมีความเป็นนั่นแหละเรียกว่าธรรมะเพราะความไม่รู้ความไม่เข้าใจนะเรียกว่าเป็นอวิชชาหรืออะไรแล้วจะจะเรียกตั้งชื่อขึ้นมาโดยแท้แล้วก็คือความไม่รู้ความหลง ยึดมั่นถึงมั่นในสกลกายในความมีความเป็นนี่แหละอะ่รู้มากยิ่งทุกมากยิ่งคิดมากไม่รู้จนหมดรู้จนสิ้นคิดสิ้นกูสิ้นกรรมทุกอย่างเกิดจากความคิดอนอนก็ไม่หลับก็เพราะความคิดอ่าคิดมากๆค่าตัวตายก็มี กระโดดตึกตายก็มีอเวลาเพื่อนเสียใจอย่าคิดมากนะไปปอบที่จริงมันยิ่งคิดมากกว่าเพื่อนอีกไม่รู้สึกตัวนะ,ะนั่นแหละนะอันนี้พูดให้ฟังเล่านิทานให้ฟังนี่นะเพราะฉะนั้นหลวงตาก,ก็บอกง่ายๆก็บอกป็นคนดีนะว่ามันบ่มีผูใ้ใดสมบูรณ์แบบหรอก มีแต่คนโง่หละคิดว่าจะของสมบูรณ์แบบฮะทุกคนอะนะย่อมมีดีเร่ยนบดีในตัวของมันเองฮะอะนะการศึกษาสูงสุดคือการศึกษาจาของนี่แหละนะฮะไอ้บอเรียนในตำรากับผู้อื่นละเขียนตำราให้เขาเรียนเห็รู้่าอ้าวแจ็คเป็นผู้ใดเป็นผู้เขียนตำรา กิดเสร็เแา้วยางอยู่เลยเนาะอ,อ่าบางเทืกอกระดเนาะเพราะฉะนั้นกับอ่าผู้เฒ่าคือกันแล้วมาเลี้ยนตอนเฒ่านี่งเป,ป็นใจกหัวหมดเลยจากเดียวยังมาสอนแล้วอ่ะความสุขตอนเป็นเด็กอ่าในในในภาษาคตนตอนเป็นเล็กน้อยก็คือเล่นตอนหนุ่มสาวเพิ่งผว่าความรักทะเลตอนไว้กลางคนก็นกนคือการงาน ความสุขพระเท่าคือ,อยังวะเนี่ยความหลังคือพ่อเป็นศาสา,าทำน้อยเนี่ยยิ้มวิยย่งเลยเออเข็นฝ่ายนอกอุบ่าวเป่าแค้นมากวะคลักแต่เลนั่นฮะสุมโมนิกเกิดมไม่รุ่นหรอกอ่าไม่บอกลวงตาเนี่ยอยู่บ้านจุ้มจังมาก เกิดพระสองพันอยสองพันห้าร้อยหกลงตาเลี้ยนอยู่โรงเลี้ยนจุมจังอุปกรณ์จเริ่เวทคู่ใหญ่อาจารย์กีตาโสระชิวอตอนอาากกนั้นแม่กับอาจารย์แก้วสุดชัยชิดมาเป็นคู่ใหญ่อาจารย์สอนลุงตากับอาจารย์เรื่องธิ์นะอาจารย์ไม่ตี อาจารย์ประมูลน้นจุมจังทำไหมจะไปสวัสค์ไปนรกบรลลูนขอเราเราว่าหาว่าบอกสิไหวล้มตาเนี่ยถึกเต้เลยอิลิปถามคู่กันย่าบังเดอร์บอยเร์เจอเนี่ยเอาไม้ไปแง่แล้วใส่กระปุกอาจารย์ประมูลเต้ใส่อาเซนแล้วมึนบริมมึนเรื่องอื่นหรอก ฮะตะกี้มันเป็นปองอ่าโอ้คักเธอเด้ตะเกี้เนาะอ้านะอ้าฮูกัญญาเนี่ยเอวบางล่างน้อยนะอ่าลุงตาเนี่ยจังไรสาวเนอะพวกัเรียนม่อย่างไงแจกแซวลวงตากันไปไปเอาใหม่ไปแง่ตื่ตีกันยอมฮะมื่น ว่ามีไผ่ทอบักรัดหัวแปรว่ามึนกระสูหลงตาว่าะไแสงดิ้นแม่อ่ามันก็เท่าลงพ่อตายละทุกคนบักลัดอ่ามีรัดแสงลิ์นอ่าน,น่ะรุ่นเดียวกันอีรุ่นอีรุน่น สสอ,อ,อ๋ออ๋ออ๋อพ่อยังข้ามรกแงเนาะแล้วขีมาเ,กกเารียกว่าอะไรระแ่งขี้มาพวกกัมมูเดียวกันรุ่นอะก็มีอมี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 ูกพ่อยยือเินอีอย่างวะ ผู้เ่ารุ่นเดียวกันผู้เ่าอคู้เภา่อือียียงก็ไม่ยิงไหมอีพินอ่ะอีพินอ่ะเลียรุ่นอ่รุ่นเดียวกันอ้ออออา,ออา,เ,อา,เ,อาเขาบักปือ้อบักโมนในรุ่นนอ้อ,องรุนงน่นน้องโอ้ยบักโตเนี่รุ่นเล็กน้อย ตุ้มมนีตบกระโหลกไน้มั่นล่ะตะกี้ม่มีผู้ใดกล้าหรอกจะตะเกี้บเออบ่บ่บอบ่เอด้อเนี่ยตาเมือนเมือนแบบว่าอเหมืนหลอนย้อนย้อนเออเออเป็นคนแนืจะตโตเมะเออ อออเรียนหอดโปรเจ็ตเด้อจะกินโอ้มีโปรเจ็ตนะแต่ลุงตาโปรซีก็ออกแล้วเออน่เห็นบ่กบอกพื้นเล็กหน่อยบอกพื้นคว่ำหลังเอ่ามาจะใสอามาจากไหนสิงคโปร์โอ้โหกูเคยจำมเคยมาไหมไม่เคยเนาะสิงคโปร์ ยูนาว่าจอยู่ในไรต้องพ่อภาษาอังกฤษแล้วคนว่าอลไรแจักแล้วยูนาว่าจอยู่ในไรเอาเพลงบักเพิ่นบ่มแดนมาบอกพ่อใหญ่เพิ่นยูนาว่าจอยู่ในไรอยู่ในไรว่าจอยู่นาพ่ออยู่ในไร่ว่าอยู่นาพี่กระปั้นปลาสุไมาอรีดอยนะ พี่กะลัมปัดผัดกะลัมปีใส่หมูอร่อยดีนะวันนี้ก็มาว่ายังไงเนาะผู้เฒ่าเนาะอ่าอ่าอ่ารุนเรีบไม่ได้ว่าแล้วหลวงเลี้ยงแล้วเนาะหลวงเลี้ยงแล้วหลวงตาดีตีได้หกสิบเอ็ดปีได้เด็ดขันขันเป็นโยมกับหลวงเลี้ยงแล้วล่ะ อ่าบันนี้ก็ให้ให้ให้ไม่ออกเลี่ยงหรอเ่เนี่ยแล้วมาบวชล้วก็ไม่ออกเลี่ยงเนาะอ่าอ,อยากอยากฟังมอลลัมบอที่เปิดมอลลัมไม่ฟังเอาพอแล้วถ่ายทอดสดพอแล้วนะเอาอ